สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับวันนี้ก็วันดีนะครับเป้เอารถตัวอัลติสที่ซื้อเข้าใหม่นะครับรถนี้เข้ามา สี่ถึงห้า คันนะครับได้ไมล์หลักหมื่นมา สอง คันนะครับไมล์แปดหมื่นแปดพัน โลนะครับแล้วก็ไมล์ประมาณแสนหนึ่งคันหนึ่งนะครับคันนี้ดีที่สุดแล้วไมล์แค่ แปดหมื่นแปดพัน โลนะครับในราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนี้นะครับราคาดีนะครับเป้บอกเลยว่าออกใหม่นะครับตอนเขาป้ายแดงนะครับเกือบล้านนะครับย้ำว่าเกือบล้านเลยเป็นโฉม All New ตัวสปอร์ตแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับโทรหาเป้ได้นะครับเบอร์โดยตรง ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด อัลติส ตัวนี้มีความน่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ด้านในได้เบาะหนังสีดำล้วนๆและที่สำคัญนะครับโฉมนี้ช่วงล่างนุ่มขับง่ายนะครับเป็นเกียร์ออโต้ใครหา อัลติส สักคันนะครับปรึกษาหาเป้ได้เลยเบอร์โดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ อัลติส ตัวนี้นะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของสมรรถนะนะครับการขับขี่นะครับการประหยัดน้ำมันแล้วก็ในเรื่องของตัวการสวิตนะครับเรียกว่าถูกกว่าค่ายอื่นนะครับถ้าเทียบกัน Honda Honda นะครับนิสสันนะครับมิตซูหรืออ่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆบอกเลยว่าเขากินขาดนะครับศูนย์บริการก็ทั่วประเทศอะไหล่หาง่ายคู่แท้คู่เทียมหาได้หมดแล้วก็ไปที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับผมบอกเลยเป็นรถที่อึดถึกทนปัญหาจุกจิกแทบไม่มีเนาะตัวนี้เลยนะครับ อัลติส หนึ่งจุดหก ตัว G ตัว New โฉม All New นะสีบรอนซ์เงินสภาพสวยเดิมเงางามนะครับคันนี้สเปคนี้เลยนะครับใครที่สนใจติดต่อแอดไลน์หาเป้ได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวเป้ส่งข้อมูลให้ส่งภาพให้ส่งรีวิวให้ดูทุกจุดแต่วันนี้เดี๋ยวเป้พาดูนะว่าคันนี้น่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็น interior ด้านด้านในนะครับเบาะต่างๆสภาพยังใหม่กริปนะครับโครงสร้างสวย body เดิมอ่ะใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับชุดแต่งต่างๆมีให้ครบเดิมโรงงานนะครับมาดูกันรถคันนี้ปียี่สิบรถสี่ปีกับอีกสองเดือนเท่านั้นนะครับผ่อนอยู่ แปดพัน กับอีกเก้าร้อยบาทผ่อน แปดพันเก้าร้อย บาทรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน คันนี้ซื้อได้นะครับซื้อคนเดียวได้ไม่ใช้คนค้ำเลยนะครับฟรีดาวน์ได้ด้วยและที่สำคัญนะครับใครที่สนใจนะครับรีบทักหาโทรหาเพราะผมบอกเลยว่ามีโปรพิเศษให้ดอกเบี้ยสองบาทกว่าเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยสองบาทกว่าและที่สำคัญนะครับผมแถมในเรื่องของตัวนะครับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับอยากได้ตรงโปรนี้ก็ติดต่อมาได้ได้เลยนะครับเป้นะครับอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับมีสต็อกรถมากกว่าสี่ร้อยคันนะครับอันนี้เป็นโกดังสามเฉยๆนะครับที่เป็นรถเข้าใหม่กับรถอ่าเตรียมไว้ล้างชงนะครับนี่ตรงนี้แค่น้ำจิ้มนะครับยังไม่รวมสาขาหนึ่งสาขาสองอีกนะครับเยอะมากๆผมบอกเลยว่าเรามีที่ตั้งชัดเจนนะครับลูกค้าคนไหนสนใจอยากซื้อรถไว้ใจได้นะครับไม่ต้องกลัวเราหนีหายไปไหนเรานี่นะครับเราขายมายี่สิบสี่ปีตัวจริงนะครับบอกเลยว่ามาที่เพชรยนต์ต้องติดต่อหาเป้เบอร์โดยตรงนะครับเป้วิศวะฝ่ายขายนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวอ่ะมาดูกันนะครับความสวยความงามความหล่อของเขานะครับ ไฟหน้านะครับโฉมสปอร์ตในบล็อกเดียวกันมีทั้งสามบล็อกบล็อกแรกจะเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้ารมดำด้านในนะครับแล้วก็ตัดกรอบด้วยสีโครเมียมแบบนี้ไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ daytime มีให้ครบนะครับโครงสร้างสวย body เดิมมีไฟตัดหมอกมาให้ทั้งซ้ายและขวาครบครบกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาตัดกับตัวโครเมียมซ้ายจรดขวานะครับฝากระโปรงเดิมสีสันผิวพรรณรถก็เดิมเช่นกันอ่า ตัวนี้สภาพสวยสภาพเดิมนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวมาให้พร้อมๆครบๆแบบนี้อ่ะ กระจกสีสันสวยเดิมเงางามด้านหน้าเห็นคำว่าโตโยต้าแบบนี้นี่แหละครับของเดิมจากศูนย์นะครับของเดิมจากศูนย์เลยนะครับการปัดน้ำฝนแบบใหม่ลูกยางไม่รั่วไม่ไม่เรียกว่าไม่เสื่อมเลยสภาพใหม่สภาพเนี้ยบนะครับคันนี้ผมบอกเลยนะรถสภาพเดิมจริงสวยจริงนะครับส่วนแม็กนะครับเป็นแม็กอลลอยแบบใหม่นะครับแม็กอลลอยแบบใหม่นะครับมาพร้อมกับยางปียี่สิบสามที่เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยนะครับตัวยางนะครับเป็นยาง Bridgestone นะ แม็กแท้โดยโรงงานนะครับยางเนี่ยดอกหนาเป็นนิ้วแบบนี้นะครับ แม็กอลลอยตัวนี้นะครับข้อดีเลยนะเบาขึ้นทนทานขึ้นนะครับแล้วก็เก็บเสียงการขี่หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าดีขึ้นด้วยอ่า ส่วนสันคมตัวกระจกนะครับมีกรอบโครเมียมแบบนี้มาให้ครบๆเช่นกันนะครับ หลังคาต่างๆได้สภาพเดิมนะครับหลังคาต่างๆสภาพเดิมสภาพสวยนะครับอ่า สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ สันคมนะครับสภาพชัดเจนนะครับ ไฟเบรกไฟถอยไฟท้ายเดิมแท้โรงงาน อ่ะอันนี้คือความเดิมของเขานะครับดูเลยนะครับรมดำด้านในเพิ่มความสปอร์ตความดุให้ตัวรถนะครับ สีจริงนะผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ ตอนนี้อาจจะแสงในในในคลิปอาจจะ drop หน่อยเพราะว่ามันมืดนะครับ ฝนจะตกเนาะมันเลยอาจจะดูมืดนะครับแต่ของจริงเงางามสวยกริบเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยมาให้ถึงสองจุดนะครับเป็นตัวรถที่ได้ในเรื่องของความกว้างสมรรถนะดีนะครับขับนิ่มขับนุ่มนะครับน่าใช้และขี่เบาะกว้างและดูนะครับด้านท้ายเขาคล้ายๆแคมรี่นะครับ เกรดเหมือนแคมรี่เลยนะครับไฟท้ายด้านท้ายเห็นไหมครับนี่คล้ายๆตูดเป็ดแบบนี้นะครับทำให้การขับขี่นุ่มแล้วก็ยึดเกาะถนนดีขึ้นนะครับส่วนด้านในเดี๋ยวยกให้ดูนิดนึง อ่าเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ ฝาท้ายนะครับตรงนี้เปิดเข้าไปดูด้านในเห็นไหม body กว้างนะครับเก็บสัมภาระถุงกอล์ฟสองใบใส่ได้เลยนะครับคนเข้าไปนอนได้สองคน เดิมสวยเงางามนะครับ ตะเข็บรอยต่อบอดี้โครงสร้างสภาพเดิมเช่นกันนะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับอ่าสภาพเดิมนะครับยางอะไหล่ของแท้อ่ายางอะไหล่ของแท้นะครับ ตะเข็บรอยต่อก็เดิมเช่นกันนะครับซีลเดิมสภาพสวยนะครับ ซีลเดิมสภาพสวยนะครับตะเข็บบอดี้ก็เดิมนะครับ ตะเข็บบอดี้ก็เดิมนะครับนี่ตะเข็บเดิมบอดี้เดิมนะซีลเดิมแท้นะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไขขยับแดงสิ้นนะครับอ่านี่เดิมนะนี่เดิมนะครับ ไฟนะครับสังเกตนะมันจะมีแบรนด์คำว่าไทโคโตอ่ะอันนี้คือของแท้แน่นอนนะครับดูคลิปนะครับยาวๆไปวันสิบห้านาทีนะครับดูแค่นี้ครบปุ๊บลูกค้าตัดสินใจได้เลยนะครับ ว่าซื้อไม่ซื้อนะครับผมบอกเลยเนาะ ไม่มีใครมารีวิวให้ดูแบบนี้นะครับนอกจากที่เพชรยนต์นะครับเป้ขายรถนะครับเป้รีวิวให้ดูทุกคันนะครับรีวิวให้ดูทุกคันแบบนี้แบบละเอียดนะครับ แล้วดูนะครับตัวแม็กเนี่ยล้อหลังก็ตั้งศูนย์ถ่วงรถเรียบร้อย แล้วดิสเบรกนะครับนี่เอามือลูบดูนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับแล้วก็อย่าส่องให้นะครับ เบรกยังเหลือเยอะๆเหลือเยอะนะครับใช้ยาวๆเลยอ่าตัวเนื้อเบรกนะครับยังใช้ได้ยาวนะครับตัวนี้นะครับก็ต้องใช้ความชำนาญในเรื่องของการดูรถมือสองเนาะอ่ะมาดูนะครับตอกยางหนาเป็นนิ้วแบบนี้นะครับตอกยางหนาเป็นนิ้วนะครับ รถสวยบอดี้ก็เดิมนะครับ ใครหารถที่เดิมๆไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับติดต่อหาไปได้ อ่าคันนี้นะครับด้านในเป็นโซนสีอ่าโทนสีดำโทนสีดำเพราะเป็นปียี่สิบนะครับด้วยโทนสีดำแอร์หลังมีให้สองจุดอยู่แล้วนะครับ แอร์หลังมีให้สองจุดนะครับฝาประตูประตูเดิมๆอ่าสภาพสวยเดิมเงางาม สมัยที่นะครับมีให้ครบๆแบบนี้นะครับมีให้ครบๆนะครับ รถสวยบอดี้เดิมนะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ นี่สภาพเดิมสวยหัวนงหัวน็อตเดิม ไม่มีอ่าในเรื่องของพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนอ่านี่เห็นไหมเดิมๆนะครับ นี่เดิมเดิมนะครับอ่า สภาพเดิมนะครับ ตะเข็บรอยต่อโครงสร้างนี่ครับชัดทุกเม็ดคมทุกจุดแบบนี้อันนี้คือเดิมนะครับ ใครที่หารถอัลติสเอาไว้ใช้นะครับเป้มีให้เลือกมากกว่าเจ็ดสิบคันวันนี้คัดตัวใหม่น้อยสภาพสวยมาให้แล้วนะครับคอนโซลเป็นสีดำอ่า multifunction พวงมาลัยปรับระดับได้ด้วยนะครับลืมบอกเนาะอ่าเบรกมือ manual เกียร์ออโต้นะครับจอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้บลูทูธมีครบนะครับ คอนโซลจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับนี่เป็นบุนุ่มแบบนี้นะครับ ปรับกระจกได้พับพับได้ปรับไฟฟ้าแล้วก็เซ็นล็อกก็มีให้ครบมาคราวนี้เดี๋ยวเป้ให้ดูเลขไมล์นะอย่าตกใจนะครับห้ามตกใจเลขไมล์นะ มาครับมาดูกัน เริ่มติดแล้วไมล์อยู่ตรงนี้ครับนี่ขวามือ แปดหมื่นห้าพัน โลนะครับ แปดหมื่นห้าพัน นะครับไมล์น้อยมากนะครับมีคันเดียวใครสนใจรีบหยิบมือถือโทรเลย ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับผ่อนงวดละประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยพิเศษเป้มีให้นะครับผ่อนสี่ปีห้าปีหกปีเลือกได้เลยแบบไหนหรือซื้อสดก็ได้เช่นกันนะครับ จอนะครับแบบนี้อ่าเห็นไหมครับ บลูทูธมี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม มีครบนะครับ volume volume มีครบเหมือนกันอ่ะ สวยน่าสนใจแบบนี้แล้วรีบหยิบมือถือโทรหาเลยนะครับเดี๋ยวมีโปรแถมให้ด้วยนะครับแอร์ออโต้นะครับ Push Start Engine ได้มาครบครบนะครับอ่ะครบครบคุ้มคุ้มนะครับที่วางของวางของมีให้นะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้อ่า เกียร์ออโต้ traction control มีครบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว เอ่อเรียกว่า นี่ครับ เห็นไหมกุญแจเป็น keyless แบบใหม่นะครับ keyless แบบใหม่นะครับ มีปุ่มเปิดฝาท้ายให้ ปุ่มแตรหารถมีครบนะครับ เอกสารทุกอย่างมีครบหมดเลยนะครับสำเนาอยู่ครบถูกต้องนะครับ ภาษีพรบต่อให้ฟรีนะครับ แถมบริการฉุกเฉินฟรีอีกหนึ่งปีนะครับ ไม่แถมให้ครบครบเลยนะครับ ตรวจรถให้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสาม รายการนะครับ นี่เห็นไหมรถจากทูริสซิ่งนะครับ ภาษีปีละ สามพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าอ่าเอกสารอยู่ครบทุกอย่างนะครับ อยู่ในรถตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมีพวกใบตรงใบตรวจรถ เดี๋ยวเป้เอาให้ด้วยนะครับ ลูกค้าใครหารถอยู่แล้วอยากได้รถสภาพสวยเดิมแบบนี้ ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ ซื้อกับเป้ไว้ใจได้นะครับ เป้วิศวะฝ่ายขายคนนี้นะครับ เป็นช่างรับตรวจรถรับดูรถนะครับ อยากได้อาทิตย์สักคันสภาพสวยเดิมนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ปรึกษาหาเป้ได้นะครับ รับประกันเลยว่าคุณได้รถสวยไปใช้ถูกอกถูกใจแน่นอน ฝาเดิมเครื่องเดิมนะครับ สติกเกอร์ต่างๆเดิมๆนี่สติกเกอร์เดิมแท้นะครับ นี่เดิมเดิมซีลเดิมเหมือนกันนะครับ หัวน็อตนะครับ เดิมโครงสร้างเดิมซีลเดิมนะครับ ซีลซิลิโคนต้องเป็นซีลแบบนี้นะครับ เป็นซีลสีโทนเดียวกับตัวรถเนาะอ่าเดิมๆนะครับ เครื่องนะครับเดิมๆไม่แกะไขใครทั้งสิ้นนะครับทำงานปกติคานหน้า หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล ดูได้เลยครับ นี่คานหน้าต้องเดิมแบบนี้นะครับตาปั๊มนี่จากโรงงานนะ เดิม หัวน็อตไม่แกะไขทั้งสิ้นคานหน้าสภาพเดิมสวยหัวหัวน็อตเดิมนะครับ แก้มเดิมเช่นกันหัวโหลกซ้ายขวาก็เดิม ใครสนใจแบบนี้นะครับ ติดต่อหาไปได้ ตัวชุด เอ บี เอส นะครับ ย้ายไปอยู่ด้านในแล้วตรงนี้เห็นไหมนี่ครับ อยู่ตรงนี้เลยอ่าคานหน้าบอดี้เดิมสภาพสวยนะครับ กิ๊บกิ๊บเลย คันนี้ราคาดีนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ จากปกติราคาเต็มถ้าป้ายแดงอยู่ที่นะครับ ประมาณ เก้าแสน นะครับ ประมาณ เก้าแสน วันนี้จัดให้แล้วคุ้มๆแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ Revo ขออภัยครับ Altis นะครับ Altis หนึ่งจุดหก ตัว G All New ปี ยี่สิบ มีคันเดียว ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โล ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้ ดอกเบี้ยพิเศษไม่มีให้นะครับ แถมประกันเกียร์ให้ด้วย ติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ แอดไลน์ดีทักมาได้นะ วันนี้เดี๋ยวจัดให้จัดเต็มเลย แถมคุ้มๆ ดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ซื้อได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วทั่วประเทศไทยถึงหน้าบ้านเลยนะครับ จัดให้แล้ววันนี้ก็ฝากด้วย อย่าลืมแอดไลน์มาทักมานะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมแอดมาโทรมานะครับ เป้เพชรยนต์ครับ รถมือสอง วิศวะฝ่ายขายนะครับผม สวัสดีครับ